เรื่องไฟฟ้าขอให้ไว้ใจเราทีมงานช่างไฟไทยสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ตลาดนัดชลบุรีนะครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ทางลูกค้านะครับได้โทรมาหาทางทีมงานนะครับ มาทางหาผู้รับเหมานะครับว่าอยากสนใจติดต่อนะครับ ติดตั้งระบบไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับ ทีมงานเราก็จัดให้นะครับ
เราปิดไฟเปิดนี้ก็จะเป็นสองฝั่ง
ทางลูกค้าก็ได้บอกกับผู้รับเหมานะครับว่าจะต้องการไฟแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
พูดง่ายๆเราปิดตรงนี้มืดแล้วก็เปิดไฟ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่ามันก็ยังมีไฟเปิด
ตอนนี้ ผู้รับเหมาก็กำลังเช็คนะครับกำลังดูแล้วก็อธิบายให้ทางลูกค้าฟังนะครับว่า
แต่ แล้วก็ถ้าเราปิดตรงนั้นเพื่อให้ข้างหลังข้างหลังเดิน
จะทำงานในรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ ว่าจะพูดคุยกันอย่างไรบ้างนะครับ ไปชมมาเลยครับ
สามารถออกไปขวาได้ไหม
เวลาเราจะเดิน มันจะเดินไปที่มืด แล้วเรา ปิดก่อนมันมืดก่อนแล้วก็เดินผ่าน
แล้ว
แต่ถ้าสวิตช์อยู่ฝั่งหนึ่งอะปิดก่อนมันมืดแล้วเราเดินออกไป
หรือ ตรงนี้เริ่มซีเรียสเพราะว่าเรามาเดินที่ข้างหลังสว่างอยู่ใช่ไหมฮะ เนี่ยเรามาทำตรงนี้มันจะมีบันไดมา ก็คือสองทาง ต่อกับตรงนี้ พูดง่ายก็คือเปิดตรงนี้ แล้วไปปิดตรงนี้ พอเลิกหรือเข้ามาเปิดตรงนี้มาปิดตรงนี้ ก็คือมีตรงนี้ตัวหนึ่งให้มีตรงนี้บันไดแล้วสำหรับสกีเข้าออก ไปดึงสองทางฉะนั้นเข้ามาในครัวจะเปิดเพื่อให้เราเดินตอนออก นะครับ แล้วก็มาปิดที่ตรงนี้ มาปิดที่ตรงนี้แล้วก็เข้ามาเปิดภายในออฟฟิศอะไร ก็จะอันนี้จะให้ก่อนที่สุดก็คือเอาให้ทุกทางเข้าออก ทีนี้ข้างนอกตรงโน้นก็มีไฟจอดรถมา มีอยู่แล้ว ต้องมากินจากนี้ด้วยนะครับข้างนอก อ๋อ ต้องขุดหน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวน้ำมันเก็บเข้าไปข้างใน เดี๋ยวทะลุลงมาตรงนี้ก็ได้ เพราะข้างหน้านี่ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมฮะ ทะลุออกมาแล้วก็เดินกับเหล็กนี้ก็ได้แล้วก็ตั้งมันไว้ตรงนี้ อ๋อเหล็กที่จะรื้อออก
ก็ท่านใดได้ดูรีวิวการ
ให้เป็น
รีวิวหน้างานนะครับในแต่ละพื้นที่ในแต่ละงานนะครับของทีมงานช่างไฟไทยเราแล้วนะครับ สนใจร่วมงานนะครับ ติดต่องานได้นะครับ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ของท่านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าภายในอาคารนอกอาคารนะครับ การเช่าหม้อแปลงหรือ PM นะครับตู้ไฟนะครับ ไฟฟ้าครบวงจรนะครับ ติดต่อสอบถามกันก่อนได้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ